สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์4x4 อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 4 Wheel นะครับ คันนี้รถปี 22 นะครับ ไมล์ 29,000 นะครับ ใครหาอยู่ ลองดูนะครับ คันนี้เดี๋ยวพาดูรายละเอียดของตัวรถก่อนนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงปี 22 ไมล์ 29,000 กว่ากิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คระยะ 30,000 ให้นะครับ คันนี้รถสวยเดิมสนิทไม่ลุยไม่เจาะกระบะนะครับ เดิมๆเลยสวยนะครับ ดูของแต่งครบนะครับ ยางแม็กซุ้มล้อบันไดกันชนนะครับ รถแบบสภาพนางฟ้าเลยครับ คันนี้เกรด A บวกเลยนะครับ ผมเอามานี่คือไม่มีรอยขีดข่วนไม่เจาะกระบะอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ราคาก็ถามว่าแรงนิดหนึ่งนะครับ แต่คันนี้ผมขายแค่ 599,000 นะครับ ปี 22 มือเดียวป้ายแดงรถน็อตไม่ขยับสักตัวหนึ่งนะครับ คันนี้ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 11,100 กว่าบาทนะครับ ถ้าจัดเต็มเนาะ ตอนนี้รถแพงมากนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับ อันนี้ผมได้มาเมื่อคืนนะครับด้วยความที่มีคนสั่งไว้เยอะหลายคนนะครับ ก็เลยเอามารีวิวกลางฝนให้เลยนะครับ รถแบบสวยไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ หายากนะครับราคานี้นะครับแล้วซื้อไปไม่ต้องวัดดวงนะ รถแบบสวยสนิทเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างไปก่อนเดี๋ยวฝนจะตก ผมได้รีวิวด้านในนี่ฝนตกอยู่นะฮะผมรีวิวกลางฝนให้ดูเลยนะครับเห็นไหมช่วงล่างไม่ลุย <laughs> ไม่อะไรเลยนะครับ มีไฟตัดหมอกหน้ามานะฮะยางเป็น Maxxis Bravo HT นะครับแม็กลูกโม่ขอบ 16 นะครับซุ้มล้อ อันนี้คือแต่งจากศูนย์เลยครับ รถป้ายสุราษฎร์คือแต่งสไตล์นี้หมดเลย ผมได้มา 3-4 คันก็คือสวยกิ๊บๆหมดเลยนะครับ ดูไมล์ 29,000 นะครับ ดูภายในนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แค่ล้างอย่างเดียวนะครับ รถแบบสวยสนิทเลย พวกน็อตนะครับ พวกเป็นอาร์คผมไม่ต้องให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าผมบอกว่ารถสวยเกรด A บวกนี่คือมันไม่มีตำหนิอะไรอยู่แล้วครับ ลูกค้าที่หาอยู่ก็ลองดูนะครับ สนใจก็ทักหรือโทรมาสอบถามน้องเบียร์ได้นะฮะดูกระบะ liner อะไรแบบไม่รู้เขาได้ใช้หรือเปล่านะครับ คันนี้กุญแจมีอันเดียวเนาะนะครับ ดูเกียร์โฟนะครับ สวยสนิทเลยนะครับ ผมขออนุญาตไม่ดูเม็ดอาร์คอะไรแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันฝนตกด้วยแล้วผมรีบทำรีวิวให้นะครับ ดูช่วงล่างนะครับ อันนี้คือแต่งมาจากศูนย์แล้วครับแบบเนี้ย ดูฮะแคสซี ดำปีอยู่เลยรถแบบไม่ได้ลุยไม่ได้เข้าสวนเลยครับคันนี้ไม่ได้ใช่รถที่เข้าสวนนะ เดิมสนิทเลยดู ช่วงล่างนะครับ บันไดกันชนนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรง ฝาท้ายให้ดูนะครับ นี่ สวยๆสนิทเลยเห็นไหมครับ 599,000 บาทนะครับใครสนใจก็โทรมาหาน้องเบียร์ได้นะครับผมอยู่รามคำแหง 187/1 กทมนะครับ คันนี้อาจจะ ลดกันไม่ได้เยอะนะครับแต่นิดหน่อยอ่ะพอได้นะฮะถ้าต่อเยอะขอผ่านก่อนนะครับเพราะว่ารถแพงแล้วผมหากว่าจะได้สักคันหนึ่ง ผมลงทุนครึ่งล้านผมมาบวกคันหนึ่ง10,000 20,000เองนะครับถ้าลูกค้ารับได้ลูกค้าค่อยโทรแล้วกันนะครับ รถแบบไม่ต้องวัดดวงอะดู สวยแบบ ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าสวยแบบลิ้นเลียได้เลยนะฮะเนี่ยดูนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับสวยๆนะครับ ดูนะครับดู นะครับ ของแต่งครบในฝนตกนะผมล้างมาเสร็จแล้วเนี่ยฝนตกผมก็เอามารีวิวให้ดูก่อนเลยครับ คือรถสวยรีวิวตอนไหนก็ได้ครับ ดูห้องเครื่องนะ นี่ สวยไม่มีที่ติเลยครับ ระดับนางคว้าเลยฮะอันนี้เหมือนรถออกจากโชว์รูมเลยครับ เห็นไหมฮะ เดิมสนิทนะครับ ตัวนี้เพจอยู่ตรงประตูเลยนะครับเห็นไหมฮะ สวยไม่มีที่ติเลยครับรถ อ่ะ นี่สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผม พาลองเครื่องเกียร์อะไรให้ดูนะครับจริงๆถามว่าไม่ต้องลองก็ได้นะ <laughs> ดูนะครับ ฝนตกแล้วครับเนี่ย ก็รีวิวกลางฝนไปเลยครับ กว่าจะได้มาสักคันหนึ่ง โอ้ยากมากนะครับเพราะจริงๆรถมันพอมีแหละครับแต่ผมไม่ได้ซื้อรถโซมไหม ผมไม่ได้ซื้อรถปั้นผมไม่ได้ซื้อรถโดนไง ผมเอาแต่รถสวยถ้าสวยผมค่อยเอานะครับ เลยต้องรอนิดนึงนะครับลูกค้าซื้อนี่ไม่ต้องวัดดวงเลยครับดูความสวย นี่กริบๆเลยคู่มืออะไรพร้อมนะฮะในเกณฑ์หน้า นะครับไม่29,000นะครับเดี๋ยวผมเอาไปเข้าศูนย์เช็คระยะ 30,000 กิโลให้นะครับ อ่ะลองโฟนิดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ ขยับไปเขานิดหนึ่งเห็นไหม โฟก็เข้าเรียบร้อยแล้ว นะครับ ลองโฟโลนะครับโฟโลก็กดแล้วก็หมุน เห็นไหมครับ สวยไม่มีที่ตินะครับ ยอมทำรีวิวกลางฝนให้เลยนะครับ ไม่นั้น ลูกค้าบางคนที่ดูผ่าน YouTube เขาก็จะไม่ได้ดูรถเลย เพราะว่าบางคันน่ะมายังไม่ได้ทันรีวิวเลยครับ คนหากันแล้วก็มาเอาไปก่อน ผมก็เกรงใจลูกค้า FC นะครับที่ติดตามอยู่นะครับ เพราะว่ารถกว่าจะหาได้สักคันหนึ่งเขาก็รอรถสวยกัน ก็เลยเอามารีวิวให้ก่อนนะครับ ใครเร็วก็ เอาไปนะครับ แบ่งๆกันไปนะเข้าไร่เข้าสวนชั่วโมงนี้ผมบอกได้เลย ถ้าสภาพนี้นะที่อื่นขาย 6 ต้นหมดแล้วครับ ต้องมี 62 63อะครับ แต่ผมคือด้วยเราที่เป็นคนขายไม่แพงอยู่แล้วครับ ผมก็บวกพอผมอยู่ได้พอได้จ่ายค่าเช่า นะครับ แบ่งๆกันไปดูความสวยนะครับ เดี๋ยวผมวนให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ดูฝนตกนะครับ นี่ รถสวยไม่มีที่ติเลย นะครับ ของผมจะใช้คำว่าสวยเยอะนะในคลิปเพราะว่าผมซื้อแต่รถสวยจริง ๆนะครับ ผมไม่ซื้อรถปั้นอะเอาแบบเดิมทั้งคันใหม่โรงงานนะครับ มือเดียวป้ายแดงนี่ นะครับ ลองดูครับสนใจก็โทรหาน้องเบียร์ได้นะครับ เบอร์ 0852374942 นะครับ มีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนะครับ ประวัติดีจัดเต็มผ่อนอยู่ประมาณ 11,100 กว่าบาทนะครับคันนี้ นะครับน้องเบียร์อยู่รามคำแหง 187/1 กทมนะครับ สนใจก็ทักหรือโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ของสวยๆนะครับ โฟวิน ตอนนี้หายากกว่าทองคำอีกนะครับ สู้กันในกลุ่มนี่เห็นโพสต์หากันเต็มเลย ผมเห็นมีแต่คนขาย6กว่าทั้งนั้นนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ รถสวยๆนะครับ ของแต่งครบ ไม่ลุยไม่เจาะกระบะ นะครับ เหมือนป้ายแดงอ่ะคันนี้ผมให้ 90% เลยครับรถ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ยังไงขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ